คนไข้คะ คนไข้คะ คนไข้ คนไข้คะ คนไข้หมดสติขอยาดมหน่อยค่ะ คนไข้คะ คนไข้คะ คนไข้ ก็คนไข้ขอยาดมค่ะหมดสติค่ะ เดี๋ยวไปชุบมา
อี อาร์ ค่ะนุชดารับสายค่ะ
แผนกแพทย์แผนไทยนะครับพอดีว่ามีคนไข้หมดสติอยู่ที่แผนกแพทย์แพทย์แผนไทยครับผม
อ๋อค่ะค่ะ
ใช่ครับสวัสดีครับ ครับโทรเรียบร้อยแล้วครับ
นี่อาจจะคนไข้หมดสติที่ห้องอบที่แผนไทย รับทราบ จ้าเรียกรถ เอาเปลไปด้วยนะ
เย่เย่
เอาเปลไปด้วย โรงรถค่ะจาก อี อาร์ ค่ะอ่าพอดีมีคนไข้อ่าหมดสติที่ห้องอบเสมอไทยอยู่ที่แผนไทยนะเอารถออกไปรอที่นู่นได้เลยค่ะ
ส่งไปในเรื่องสถานครับ
คนไข้เป็นไงบ้างอ่ะ
หมดสติใช่ไหม
เตรียมพร้อม ขยับ เอ๊ะ ค่อยๆโอเคค่ะ
จับไว้จับไว้
ก้าวค่ะก้าวค่ะ
จับไว้
โอเคเอาไป อ่ะตั้งโอเคโอเค โอเคอ่ะอ่ะประชุมประยุง อ่ะเอาค่ะจับขา
โอเค
อ่ะตั้งค่ะ โอเค
หลักข้างบนไปข้างบน
อ่ะสักครู่ อ่ะเดี๋ยวนะ
โอเค
อ่ะดึง ดึง
โอเค
โอเค
จับข้าง เรียกไป เตือนเอง
ตอนนี้เอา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 
เด็กเด็ก ยกเข่า เด็กพวกแกตั้งนี่อยู่ สี่ ยก เดิน
ของน้องจะไม่ได้รับการแก้ไข เอาไหมคะ เอาว่าง ไม่จำได้นะคะ จำจำได้แหละ
Oh, Negro.
สามีจะเอาจะเอา
Ya no. Tak tak.
ไม่ต้องเอาออก โอเค